หมดไปแล้วนะหนึ่งชุด หมดไปหนึ่งชุดก็หนึ่งร้อยคิวอ่ะนี่ขึ้นชุดที่สอง
กำลังเริ่มชุดที่สอง
แต่ว่าน้ำปลาหวานยังไม่มานะ ยังมีแต่เคาน์เตอร์นะ
มีแต่มะม่วง
เออมีแต่มะม่วงน้ำปลาหวานยังไม่มานะแต่หมดไปแล้ว
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยคิว
กำลังเริ่มร้อยที่สอง
อ่าเนี่ย ชุดที่สองไปแล้วสิบสี่คิวแล้ว นี่แค่เอาบัตรคิวมาทิ้งไว้ให้นะ ยังยังไม่รู้เลยนะน้ำปลา
น้ำปลาจะมีพอเปล่า
น้ำปลาน้ำปลาหวานเนี่ยยังไม่มาเลยนะ แต่ว่าบัตรคิวเอามาให้แล้วนะ หมดไปแล้ว อ้าวมาแล้วน้ำปลาหวาน รถเดินทางมาถึงแล้วโอ้นู่น รถเพิ่งมาความหวัง ดูคิว ว้าย รอคิวรอคิว รอคิวเลย ยังดัง
นี่ไง
นี่
ปลาสีชมพูค่ะสิบถึงยี่สิบ
น้ำปลาหวานสิ
สี่ร้อยจ้ะ มะม่วงถุงละสามสิบถ้าเกิดแบบไม่ปอกสามห้า นี่ก็ปิดเจ็ดสิบนี่ ยี่สิบถึงสามสิบค่ะ
จ้า ได้แล้วปะกินลูกเมื่อปีที่แล้วนี่มั้ง เขามาปลูกได้สองปีสามปีอ่ะ
สมองไม่แจ่มเลยแต่
น้ำปลาหวานระฆังทอง อ่ะของดีนครปฐม นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ เคยอะตัวนี้เคย ไอ้นี่คือ ไอ้นี่คือกุ้ง ส่วนในตัวน้อยๆนี่คือเคยอ่ะนี่เคย นี่ ของดังนครปฐมเลยนะเนี่ย น้ำปลาหวานระฆังทอง น้ำปลาหวานมะม่วง นี่ สดสด อ่ะ อืม เนี่ย ไปเข้า ไปจองไปเอาบัตรคิว แล้วก็เข้าคิวซื้อ แน่นมาก คน คนรอซื้อแน่น หวาน มัน มะม่วงแก้วขมิ้นอร่อย อืม น้ำปลาหวาน ระฆังทอง